สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม อ่ะเราอยู่ในเรื่องของการวัดความยาวเนาะ ทีนี้ก่อนจะขึ้นหน้านี้ เดี๋ยวครูมาทวนก่อนว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปแล้วบ้าง เราเรียนเรื่องความยาวถูกไหมคะ ความยาวเนี่ยเขาใช้อะไรเอ่ย ใช้ไม้บรรทัดใช่ไหมเล็กสุดใช่ไหมในการวัดถูกไหมคะ เราจะใช้ไม้บรรทัดในการวัด อ่ะหน่วยที่เล็กที่สุดของเรื่องความยาวคืออะไรคะ คือมิลลิเมตรถูกไหม มิลลิเมตรคือเล็กสุดใช่ไหม มิลลิเมตรคืออะไรตรงไหน นี่ขีดเล็กๆตรงเนี้ยคือมิลลิเมตรนั่นเอง อ่า เนี่ยขีดเล็กๆเนี่ย แล้วต่อไปถัดจากมิลลิเมตรใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นอะไรคะหน่วยเซนติเมตรนั่นเอง เซนติเมตรอยู่ตรงไหน เซนติเมตรก็คือเป็นเลขเนี่ยค่ะหนึ่งเซนติเมตรสองเซนติเมตรสามเซนติเมตรสี่เซนติเมตรเห็นไหม ทันนะ ในไม้บรรทัดของเราเนี่ย มันจะมีแค่หน่วยมิลลิเมตรกับเซนติเมตรเท่านั้น มิลลิเมตรอยู่ตรงไหน มิลลิเมตรคือขีดเล็กๆตรงนี้ ส่วนเซนติเมตรก็จะเป็นตัวเลขเห็นไหมคะ อ่า ต่อไปถัดจากเซนติเมตรใหญ่กว่าเซนติเมตรคืออะไรคะ เมตร เมตรคืออะไร เมตรคือไม้บรรทัดใหญ่กว่าไม้บรรทัดอีกใช่ไหม คือเมตร ใหญ่กว่าเมตรคืออะไรคะ กิโลเมตร อ่า ใครมีสมุดจดได้เลยนะ ครูสรุปให้ แล้วทีนี้เรารู้แล้วว่าหน่วยที่เล็กที่สุดในเรื่องของความยาวเนี่ยคือมิลลิเมตร แสดงว่าหน่วยที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องความยาวคือกิโลเมตร เรากลับมาที่มิลลิเมตรกับเซนติเมตรก่อน อ่ะ มิลลิเมตรกับเซนติเมตรนะ อยู่ในเรื่องของอะไรคะ ไม้บรรทัดใช่ไหม ครูถามว่ากี่มิลลิเมตรจึงจะเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ดูสิ กี่เส้นคะ เนี่ย กี่เส้นจึงจะเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร เนี่ยหนึ่งเซนติเมตรนะ เอามานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกไหม พอสิบเนี่ยมันถึงที่หนึ่งพอดี เห็นไหมขีดเล็กๆอะค่ะ นับเลยนะ นับหนึ่งตรงนี้นะคะ หนึ่งเนี่ย ตรงขีดเล็กๆเนี่ย อย่านับตรงนี้นะ ตรงหน่วย เอาไม้บรรทัดขึ้นมาเลยค่ะ ไม้บรรทัดตรงไม้บรรทัดจะเหมือนกันนะ ขีดใหญ่ๆตรงนี้อย่านับนะ มันเป็นอะไร ศูนย์ แล้วเรานับตรงไหน ตรงขีดเล็กๆนี่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไหม พอห้ามันจะเป็นขีดกลางๆอย่างเงี้ย เนี่ยคือห้า แล้วก็อะไร หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ พอสิบคือจะเป็นอะไร หนึ่งเซนติเมตร เพราะฉะนั้นกลับมาที่ตรงนี้ ได้ความว่าไง ได้ความว่า สิบ มิลลิเมตร เท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ถูกไหม อ่า เราได้และอันแรก ตรึงตรึงตรึง ชึบ ทันไหมคะ ครูพูดถึงไม้บรรทัดนะ เห็นไหม สิบมิลลิเมตรคือสิบขีดใช่ไหม จึงจะเท่ากับอะไรหนึ่งเซนติเมตร แล้วถามว่าบางคนสงสัยครูไนท์แล้วระหว่างหนึ่งไปสองอ่ะ มันจะเป็นสิบมิลลิเมตรไหม เดี๋ยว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  อ่ะ ก็ลองนับดูว่ามันเป็นสิบไหม เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เหมือนกันเห็นไหม ห้ามนับที่หนึ่งนะ ต้องนับตรงนี้เป็นหนึ่งนะ เห็นไหม ทุกช่องห่างกันเท่าไหร่ เนี่ย จาก จากศูนย์ไปหนึ่งคือสิบ ใช่ไหม สิบขีดเล็กอะ แล้วจากหนึ่งไปสองก็สิบขีดเล็กเหมือนกัน บางคนไม่เชื่อ ไม่เชื่อ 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 แล้วสามล่ะคะ สองไปสามมันจะเป็นสิบมิลลิเมตรจริงๆไหม เอานับเลย นับตรงนี้ใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ไหม สิบ นั่นหมายความว่า ทุกช่องเนี่ย แต่ละช่องเนี่ย มันห่างกัน สิบ มิลลิเมตร มันเลยสรุปได้ว่า สิบ มิลลิเมตร จึงเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรนั่นเอง เอามาดูก่อน ความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิเมตรกับเซนติเมตร ครูบอกแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมว่า สิบ มิลลิเมตร มันเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วเขาถามว่าอะไร แล้วถ้า ห้าสิบสอง มิลลิเมตรล่ะ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ คิดยังไงแล้ว อ่ะ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร เราตีความได้ว่ายังไงคะ ได้ว่า ห้าสิบ มิลลิเมตรใช่ไหม บวกกับอะไรคะ บวกกับ สอง มิลลิเมตร ครูตีให้เป็นสิบนะคะ แล้วทีนี้ ครูบอกแล้วว่า ห้า อ่า สิบ มิลลิเมตร มันเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้า ห้าสิบ มิลลิเมตร มันเท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า เซนติเมตร บวกกับอีกเท่าไหร่ สอง มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นเขียนเลยห้าสิบสองมิลลิเมตรเท่ากับ ห้าเซนติเมตรกับอีกสองมิลลิเมตรเพราะว่าสองตรงเนี้ยมันแปลงเป็นเซนติเมตรได้ไหมไม่ได้เพราะมันถึงสิบมิลลิเมตรไหม ไม่ถึงถ้าไม่ถึงสิบมิลลิเมตรมันไม่สามารถแปลงได้นะคะมันต้องเหมือนเดิม แต่เนี่ยห้าสิบมิลลิเมตรมันถึงสิบเมตรหรือยัง เอ้ยถึงสิบมิลลิเมตรหรือยังถึงแล้วแล้วมันเกินมาเท่าไหร่ เกินมาห้านั่นเองเห็นไหม อาทีนี้มาดูข้อที่สองยกตัวอย่างว่าง สามสิบห้ามิลลิเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรกับกี่มิลลิเมตรเราเขียนมาก่อน สามสิบห้า มิลลิเมตร แยกได้เป็นอะไรคะ สามสิบ มิลลิเมตรใช่ไหม บวกกับอะไรคะ บวกกับห้า มิลลิเมตร อ่ะเรากำลังจะแปลงมิลลิเมตรให้เป็นเซนใช่ไหม ครูบอกแล้วว่าสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสามสิบมิลลิเมตรจะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สามเซนติเมตร ทันนะ เนี่ยสิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรเพราะฉะนั้นถ้าสามสิบมิลลิเมตรเลยเท่ากับสามเซนติเมตรกับอีกเท่าไหร่ห้ามิลลิเมตรหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วลอกโจทย์ของครูไปนะ ลอกโจทย์ครูไนท์ไปนะคะเพราะว่าครูได้ทำการบ้านในนี้นะไม่เอาในในหนังสือนะคะในหนังสือยากเกิน อ่ะทีนี้ตรงนี้การบ้าน อ่า การบ้านนะ การบ้านทำเหมือนกันเลย อ่ะต่อไปแล้วถ้ามันไม่ใช่หลักสิบแต่ไปเป็นหลักร้อยล่ะหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร คิดได้ไหม คิดเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็เป็นเท่าไหร่ เขียนเลยหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตร แยกออกมาเป็นอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบบวกกับอะไรคะ อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรใช่ไหม มิลลิเมตร บวกกับสองมิลลิเมตร เพราะว่าสองมันมันเกินสิบไหม มันถึงสิบไหมเนี่ยไม่ถึงเราก็ได้เอามาตั้งไว้ก่อนก็กลายเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรบวกกับสองมิลลิเมตร ทีนี้หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรเท่ากับเท่าไหร่คะเพราะครูบอกแล้วว่าสิบมิลลิเมตรมันเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรมันจะต้องเท่ากับสิบแปด เซนติเมตรนั่นเอง กับอีกเท่าไหร่คะ สอง มิลลิเมตร ทันนะ เอาจุดลงไปเลย ตรงนี้การบ้านนะ ต่อไป ข้อที่เจ็ด ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรด้วยนะเท่ากับกี่มิลลิเมตรก่อนหน้านั้นมันจะเป็นมิลลิเมตรหมดเลยถูกไหม แต่ตอนนี้เป็นอะไรแล้วเป็นเซนติเมตรจะเท่ากับกี่มิลลิเมตรคะ เราทำกลับได้ไหม เราเราเรียนมาแล้วว่าสิบมิลลิเมตรมันเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้ายี่สิบเจ็ดเซนติเมตรจะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรนั่นเอง เนี่ยตีเป็นหนึ่งร้อยไง โอเคนะคะ แล้วถ้ายี่สิบเจ็ดเซนติเมตรกับเจ็ดมิลลิเมตรล่ะเท่ากับเท่าไหร่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนั่นเองเราทำกลับกันนะคะ อ่ะต่อไปนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิเมตรกับเซนติเมตรจดลงไปนะคะแล้วก็สามข้อนี้เป็นการบ้านนะยังไม่จบนะยังมีอีก อ่ะ เมื่อกี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิเมตรกับเซนติเมตรถูกไหมแล้วครูบอกว่าสิบมิลลิเมตรเนี่ยเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรต่อไปถ้าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเซนติเมตรกับเมตรเป็นยังไง ในไม้บรรทัดครูบอกแล้วใช่ไหมมันมีแค่อะไร มิลลิเมตรกับเซนติเมตรถูกไหมคะแล้วถ้าไม้บรรทัดมันมีแค่สามสิบถูกไหมสามสิบเซนติเมตรใช่ไหม แล้วถ้ามันออกไปเรื่อยๆยาวเป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรเนี่ยเห็นไหมไม้บรรทัดของครูเนี่ยจาก จากศูนย์เนี่ยถึงอะไร ถึง สามสิบ มันแค่สามสิบเองนะแต่ถ้าไม้บรรทัดเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรยาวไปอีกถูกไหม มันจะเท่ากับอะไรเท่ากับหนึ่งเมตร เพราะฉะนั้นจำเลยนะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร เนี่ยไม้บรรทัดเนี่ย ไปจนถึงหนึ่งร้อยจะเท่ากับหนึ่งเมตรนั่นเอง อ่ะทีนี้มาต่อ เจ็ดร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรจะเท่ากับกี่เมตรคะ เท่ากับ เพราะครูบอกแล้วว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบสามมันตีเป็นอะไร มันตีความได้ว่า ตีความได้ว่า เปลี่ยนเป็นอะไรเป็นหนึ่งร้อยมันต้องเป็นอะไรคะ เจ็ดร้อยเซนติเมตรถูกไหม กับอะไรคะ บวกกับห้าสิบสามไม่เหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่านี่เป็นอะไร เป็นหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเจ็ดร้อย มันเลยต้องกลายเป็นอะไร เจ็ดร้อยเซนติเมตรใช่ไหม แล้วทีนี้ครูบอกแล้วว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร เรากำลังจะเปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นเมตรนะ อันนี้เป็นตั้งเท่าไหร่ เจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นเท่ากับอะไร เจ็ดเมตร กับของเดิมอีกเท่าไหร่คะ ห้าสิบสาม เซนติเมตร อ่า เอามาเขียนเลย เจ็ดเมตรกับห้าสิบสามเซนติเมตร ต่อไป ห้าร้อยยี่สิบสามเซนติเมตร เท่ากับกี่เมตรกับกี่เซนคะ อ่ะ เขียนเลย ห้าร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร แปลงก่อน อันนี้เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหม เราต้องแปลงให้เป็นร้อยใช่ไหม เพราะว่าอันนี้เป็นอะไร เซนติเมตรด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นเป็น มิลลิเมตรกับเซนติเมตรนะคะ แต่ตอนนี้เป็นอะไร เป็นเซนติเมตรกับเมตร ถ้ามีคำว่าเซนติเมตรกับเมตร เราต้องแปลงให้เป็นอะไร เป็นหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ อันนี้ต้องแปลงให้เป็นอะไร หนึ่งร้อย เขียนเลย ห้าร้อย เซนติเมตร บวกกับอะไรเอ่ย ยี่สิบสาม เซนติเมตร ทันนะ ครูแค่เอา ห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ย มาแยก แยกเป็น ห้าร้อย กับอะไรคะ ยี่สิบสาม เซนติเมตร แล้วทีนี้ครูบอกแล้วว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง เมตร เพราะฉะนั้นถ้า ห้าร้อย เซนติเมตร เท่ากับ ห้า เมตร เนี่ย ตัวนี้ เท่ากับ ห้า เมตร โอเคนะคะ ดูตรงนี้นะ บวกกับอีกของเดิมเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม เซนติเมตร ยี่สิบสาม เซนติเมตร มันแปลงเป็นเมตรไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะว่ามันถึง หนึ่งร้อยไหม ไม่ถึง ถ้าอันไหนไม่ถึง หนึ่งร้อย ห้ามแปลงเด็ดขาดนะคะ เอามันคงไว้เหมือนเดิม แต่อันนี้มันถึงร้อยหรือยัง ถึงแล้ว แล้วก็เกินไปด้วย กับเท่าไหร่ ยี่สิบสาม เพราะฉะนั้น ข้อนี้การบ้าน ทำเหมือนกันเลย ต่อไป แล้วถ้าเป็นพันล่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร จะเท่ากับเท่าไหร่ อ่า ลอกโจทย์ก่อน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มันล่อไปถึง หนึ่งพัน เลยถูกไหมคะ อ่า เราแปลงได้เป็นอะไร หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ถูกไหม บวกกับอะไร หกสิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกกับหกสิบห้าอะไรคะ เซนติเมตร อ่ะ ดู ทำไมครูถึงเขียนแบบนี้ สาเหตุที่ครูเขียนแบบนี้เพราะว่าอะไร เพราะมันเป็นหลักอะไร หลักพันนั่นเอง ง่ายๆนะ เวลานักเรียนดูว่านักเรียนจะทำยังไงดี ให้นักเรียนตัดตัวนี้ก่อน มันเหลือแค่อะไร หกสิบห้า ถูกไหมคะ หกสิบห้า มันถึงหนึ่งร้อยไหม มันไม่ถึงหนึ่งร้อยใช่ไหม เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลย เห็นไหม หกสิบห้า เหมือนเดิม ต่อไปเอาหกสิบห้าออก มันกลายเป็นเลขอะไร หนึ่ง หนึ่ง แล้วหนึ่งตรงข้างหน้ามันอยู่ในหลักอะไรคะ หลัก หนึ่งพัน เพราะเราต้องเขียนเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั่นเอง ทันไหม อีกรอบหนึ่งนะ เวลาดูนักเรียนจะดูยังไงว่า นักเรียนจะต้องเอามาแจงเป็นการบวกเนี่ยยังไง ให้นักเรียนดูตัวหลังก่อน ตัวหลังที่ไม่ถึงหนึ่งร้อย เห็นไหม เพราะครูบอกแล้วว่าหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรถูกไหมคะ อันนี้มันมีถึงหนึ่งร้อยไหม เนี่ย ถ้าตรงนี้มันถึงหนึ่งร้อยใช่ไหม หนึ่งร้อยตรงเนี้ยเราไม่เอาก่อน เราดูอะไร เราดูหลักที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยก่อน คือหลักหกสิบห้าถูกไหมคะ หลักสิบกับหลักหน่วย เอามาใส่ไว้ก่อน เป็นหกสิบห้าเซนติเมตร พอเราใส่เสร็จปุ๊บ ตรงนี้หมดแล้วใช่ไหม เราก็มาดูว่าเลขอะไรที่เหลือบ้าง มันเกินหลักร้อยหมดแล้วใช่ไหมพวกนี้ มันเป็นอะไร หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ใส่หนึ่ง หนึ่งไว้ก่อน แล้วทีนี้เรามาดูว่าไอ้หนึ่งตรงข้างหน้าเนี่ยมันอยู่หลักอะไร หลักพันถูกไหมคะ หนึ่งตัวข้างหน้าเนี่ย แล้วเรามีด้วยอะไรด้วย มีหนึ่งตัวข้างหลังด้วย มันต้องเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเอง โอเคนะ แล้วทีนี้เขาบอกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับหนึ่งเมตรใช่ไหม แต่ในนี้มันมีเท่าไหร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เซนติเมตร เท่ากับอะไร เท่ากับ สิบเอ็ด เมตรนั่นเอง กับอีกเท่าไหร่คะ หกสิบห้า เซนติเมตร มันไม่สามารถแปลงเป็นเมตรได้ใช่ไหม เพราะมันไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งร้อย ก็เนี่ยได้แล้ว สิบเอ็ด เท่ากับอะไร สิบเอ็ด เมตร กับอีก หกสิบห้า เซนติเมตร อ่ะ ข้อห้านักเรียนไปทำเองนะคะ ให้นักเรียนแจงแบบครูเลยนะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบหก เนี่ย ดูตัวไหนก่อน ดูตัวหลังก่อนนะ แบบที่ครูทำเลย อ่ะ สุดท้าย จดไปนะคะ จดให้หมดนะคะ อ่ะ เอาสมุดขึ้นมาเลยนะ หรือใครไม่มีสมุดคณิตเดิม ให้เอาสมุดคณิตเก่าขึ้นมา มันต้องถ่ายรูปส่งครูไนด้วยนะ อ่ะ ต่อไปสุดท้าย ก่อนจะสุดท้ายเรามาทวนก่อน สิบ มิลลิเมตร เท่ากับหนึ่ง เซนติเมตร คือ สิบ ขีดใช่ไหม สิบขีดเนี่ยเท่ากับอะไร หนึ่งเซนติเมตรเห็นไหม สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรแล้วถ้า เป็นหนึ่งร้อยเซนติเมตรล่ะอันนี้ยาวออกไปอีกเท่าไหร่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรจะเท่ากับหนึ่งเมตรเห็นไหม ดูเป็นหน่วยนะ แล้วยาวกว่านั้นอีกไหมมี แล้วถ้าเป็นหนึ่งพันเมตรล่ะไม้เมตรหนึ่งพันเมตรจะเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนั่นเองโอเคนะคะ หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรนะเรามาดูว่า หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรถ้า ห้าพัน เมตรจะเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า ห้า กิโลเมตรนั่นเอง ต่อไป ถ้า สามพัน เมตรเท่ากับเท่าไหร่คะ สามกิโลเมตร เราแปลงให้เป็นพันนะเห็นไหมเพราะเขาบอกแล้ว หนึ่งพัน เมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรแล้วถ้า สามพัน เมตรก็ต้องเท่ากับสามกิโลเมตรสิ แล้วถ้าเป็น เจ็ดพันห้าร้อย เมตรล่ะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ เจ็ดกิโลเมตรกับอีกเท่าไหร่คะ ห้าร้อยเมตรทันไหมครูไปเร็วแล้วนะ เพราะว่าอะไรอ่ะครูใช้ใช้วิธีอะไรคะปิดถูกไหมปิดตัวที่ไม่ถึง หนึ่งพัน ไม่ใช่หนึ่งร้อยนะ หนึ่งพัน นะเพราะข้อนี้เป็น หนึ่งพัน แล้วถูกไหม ปิดตัวที่ไม่ใช่ถึง หนึ่งพัน อันไหน หนึ่งพัน เจ็ดมันเกิน หนึ่งพัน แล้วใช่ไหมก็ปิดมันเลย เหลืออะไรห้าร้อยเมตรเอามาเขียนไว้ก่อน ตัวไหนที่ไม่ถึง หนึ่งพัน เอามาเขียนเป็นวันนี้ไว้ก่อนหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อยเมตร อ่ะห้าร้อยเราทำไปแล้วใช่ไหมต่อไปปิด เหลืออะไรคะเจ็ด แต่เจ็ดอยู่ในหลักอะไรหลักพันเพราะฉะนั้นต้องกลายเป็นเจ็ดกิโลเมตร อ่ะข้อที่สี่ ครูบอกให้ปิดอะไรปิดหลักที่ไม่ใช่พันใช่ไหมหลักไหนเป็นพันนี่สองนี่ใช่ไหมปิดเลย ก็จะเหลืออะไรคะที่ไม่ถึง หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบ เมตรเอามาเขียนไว้ก่อน แล้วต่อไปห้าร้อยสิบเราทำไปแล้วใช่ไหม ปิด เลขอะไรคะเลขสองอยู่ในหลักอะไรหลักพันเพราะฉะนั้นมีค่าเป็นสองกิโลเมตรอันนี้ไปทำต่อเองได้นะใช้วิธีการปิดนิ้วของครูไนนะคะเห็นไหมให้ปิดนิ้วเลขที่ไม่ถึง หนึ่งพัน เมตร อันไหนไม่ถึง หนึ่งพัน ก็ปิดไว้เลย เพราะสิ่งนี้มันไม่สามารถทำให้เป็น กิโลได้ถูกไหมคะถ้าไม่ถึงพันเมตรทำเป็นหนึ่งกิโลไม่ได้เพราะฉะนั้นเอามาเขียนไว้เลย โอเคนะคะ วิธีทำของครูไนนะคะ เนี่ยปิดไปเลย สรุปการบ้าน การบ้านทำในสมุดนะคะ หรือใครไม่มีสมุดเอากระดาษขึ้นมาจดเลย ลอกไปให้หมดนะ เนี่ยลอกไปให้หมดเลย หน้าหลังด้วยนะคะ อ่ะครูสรุปให้ฟังก่อน สิบมิลลิเมตรเท่ากับหนึ่งเซนติเมตร หนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรจดไปด้วยนะอันเนี้ย แล้วก็ หนึ่งพันเมตรเท่ากับหนึ่งกิโลเมตรกิโลเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่ที่สุด ครูบอกแล้วใช่ไหมกิโลเมตรคือจากไหน เช่นจากบ้านนักเรียนไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นระยะทางกิโลเมตรกับเมตรเห็นไหมเขาจะไม่เอาไม้บรรทัดมาวัดนะคะ ไม่มีใครที่จะมาวัดว่าเราเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนหรือจากบ้านไปวัดเนี่ย เราจะใช้ไม้บรรทัดในการวัดมีใครเคยเอามีคนเอาไม้บรรทัดมาวัดถนนไหม มีไหม ไม่มีเขาจะใช้หน่วยอะไรคะ เมตรกับกิโลเมตรนั่นเองโอเคนะ ไม่ใช่ทำแค่ครูวงกลมนะคะที่ครูไม่วงกลมครูทำมาให้แล้วก็จดมาด้วยนะ ใครส่งมาแต่วงกลมครูไม่ตรวจให้นะคะเนี่ยใครส่งมาแต่ที่วงกลมครูไม่ตรวจให้นะ การบ้านทำมาให้หมดนะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามครู